การกระจายและความหนาแน่นของประชากรไทย สมาชิกจัดทำโดยนางสาว Mathurada หลาเพีย นางสาวนันพัฒน์สุมมาศ นางสาวพุทธิตาพิมพา และนางสาวอมรรัตน์เพชรนอก ประชากรไทยในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีจำนวนทั่วประเทศประมาณ หกสิบหกจุดหนึ่ง ล้านคน มากเป็นอันดับที่ ยี่สิบสอง ของโลก โดยภาคตะวันออกเฉียงเหนือประมาณ ยี่สิบเอ็ดจุดเจ็ดแปด ล้านคน คิดเป็นร้อยละ สามสิบสาม ภาคกลางประมาณ ยี่สิบจุดหนึ่งสอง ล้านคน คิดเป็นร้อยละ สามสิบเอ็ด ภาคใต้โดยประมาณ หกจุดสามหนึ่ง ล้านคน คิดเป็นร้อยละ สิบ และภาคตะวันออกประมาณ สี่จุดหนึ่งเก้า ล้านคน คิดเป็นร้อยละ เจ็ด และภาคตะวันตกประมาณ สามจุดสี่แปด ล้านคน คิดเป็นร้อยละ ห้า การเพิ่มขึ้นและลดลงของประชากร ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ประเทศไทยมีประชากร หกสิบสองจุดสี่ ล้านคน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ประชากรเพิ่มขึ้นเป็น หกสิบสองจุดแปด ล้านคน เท่ากับว่า หนึ่ง ปีมีประชากรเพิ่มขึ้นถึง สี่แสน คน คิดเป็นอัตราเพิ่มประชากรร้อยละ ศูนย์จุดหกหก ต่อปี ประชากรยังคงเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ แต่เป็นการเพิ่มขึ้นที่ช้าลง อัตราเพิ่มของประชากรค่อยๆลดลงเหลือเพียงแค่ร้อยละ ศูนย์จุดห้าห้า ต่อปี ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม คิดเป็นร้อยละ ศูนย์จุดสามเก้า ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ประเทศต่างๆทั่วโลกประสบปัญหาการระบาดของโควิด สิบเก้า อย่างรุนแรง และทำให้ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ประเทศต่างๆทั่วโลกประสบปัญหาโรคระบาดของโควิด สิบเก้า อย่างรุนแรง ทำให้มีผู้เสียชีวิตจำนวนมาก และส่งผลให้ประชากรลดลง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง คิดเป็นร้อยละ ศูนย์จุดห้าหก และในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ลดลงจากพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คิดเป็นร้อยละ ศูนย์จุดหนึ่งสอง สัดส่วนประชากรต่อพื้นที่คิดเป็นดังนี้ การกระจายความหนาแน่นแต่ละภาค ภาคกลางมีความหนาแน่นที่สุดโดยเฉพาะกรุงเทพเนื่องจากเป็นศูนย์กลางของเศรษฐกิจและอุตสาหกรรม สอง ภาคตะวันออกมีความหนาแน่นรองลงมา มีอุตสาหกรรมและการท่องเที่ยว สาม ภาคใต้มีความหนาแน่นปานกลาง เน้นการเกษตรและประมงและท่องเที่ยวชายทะเล สี่ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ประชากรมากที่สุด แต่ความหนาแน่นไม่มาก ส่วนใหญ่ทำการเกษตร ห้า ภาคเหนือ มีความหนาแน่นค่อนข้างน้อย กระจุกตามที่ราบลุ่มแม่น้ำและหุบเขา หก ภาคตะวันตก มีความหนาแน่นน้อยที่สุด ส่วนใหญ่เป็นภูเขาและป่าเขา ตั้งถิ่นฐานยาก